ไอแฮมวัยรุ่นหาร้านเติม Robux อยู่หรือเปล่าครับ เอาเลยครับถ้าพูดถึงร้านเติม Robux ราคาถูกตรงที่นี่เลยครับมารูช็อปครับร้านนี้บริการดีจริงครับรวดเร็วทันใจแถม Robux ยังคุ้มมากๆครับ วี ไอ พี Server แล้วที่ rate แปดเลยโคตรคุ้มครับพูดถึงร้านเติม Robux ราคาร้อนแรงครับต้องที่นี่เลยครับเราวาบัคบริการเติม Robux นะครับ rate แปดขั้นต่ำเพียงสิบสามบาทเท่านั้นครับถ้าใครอยากใช้บริการก็ใช้ได้เลยครับใต้คลิปเลยนะจ๊ะแถมเราวาบัคจะมีบริการรับฟาร์มแบบต่างๆนะครับชินโดไลท์เลยอันนี้น่าสนใจอยู่นะอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆล่ะ เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมโกโนซาโตรุอีกแล้วและในครั้งนี้นะครับผมเรียกว่าทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่แถมผมนั้นยังมีอุปกรณ์สวมใส่เพิ่มขึ้นมาอีกสองอันนะครับนั่นก็คือแว่นตากับผ้าพันคอผมบอกเลยว่าความเท่นั้นลบสิบก็มันไม่มีให้ใส่แล้วอะใส่อันอื่นก็ไม่ได้ไม่มีเงินนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ใส่อันนี้ไปก่อนนะครับบวกค่า stat ได้พอสมควรเลยล่ะและใน part นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาแก้แค้นกันและถ้าใครจำได้ก่อนจบคลิปใน part ที่แล้วผมโดนยำยับจากเจ้าอสูรระดับพิเศษในท่อระบายน้ำออกไปเอ้ยไม่ติด อ๋อ part หน้ามึงเจอกูแต่ใน part นี้ผมเนี่ยนะครับจะเป็นคนยำมันเอง <laughs> โกโนซาโตรุพร้อมแล้วเอ๊ะ กูทำเสียงเองเซ็กซี่ไหมคะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูของที่ผมอยากได้นะครับในร้านค้าโอกาสังไม่เคยซื้อให้เลยต้องซื้อเองตลอดเนี่ยนะครับร้านค้าเสื้อผ้าผู้หญิงผมทำการเข้ามาเพื่อหากระโปรงใส่ล่อหนุ่มๆอุ๊ยไม่ใช่นี่แหละครับคือของตกแต่งทั้งหมดในร้านและในวันนี้นะครับผมเล็งไว้คือเจ้าแว่นตาของเจ้าลุงในเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารนะครับสักคนหนึ่งนี่แหละกูจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันต้องใช้เลเวลถึงสองร้อยห้าสิบเลยครับกว่าผมจะใส่มันได้นั่นแหละครับถึงมีเงินก็ซื้อไม่ได้นี่สินะที่เขาว่ากันว่าเงินไม่สามารถซื้อได้ทุกสิ่งนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฟาร์มครับผมต้องการตรงไปที่เจ้าอสูรระดับพิเศษท่อระบายน้ำเฮ้ยลัคกี้เข้ามารับ quest ก็แค่อสูรระดับพิเศษ มูเกน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไอ้ เดี๋ยวทำไมมัน มันเกิดอะไรขึ้นกำลังมาบ้าดิพระเจ้ากูตีไม่โดนเลยแก้ตัว เอาละ พร้อมแล้วเข้ามา อีกรอบหนึ่งออกไปนี่ไม่กระเด็นไปดิน้องกระเด็นไปดิน้องปั๊บปั๊บปั๊บต่อยลมไม่ต่อยลมหมอต่อยลมไม่นี่นี่นี่ของจริง นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับผมทำการฟาร์มอสูรระดับพิเศษอย่างบ้าคลั่งโดยที่มันไม่สามารถสุ่มได้เลยแม้แต่น้อย ผมยำมันเละครับไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งกี่ครั้งแค่ดูดเข้ามาแล้วต่อยแค่สองสามทีมันก็ร่วงแล้วและในเมื่อเสร็จ quest นะครับพร้อม อี พี คูณสองเนี่ยมันก็จะเยอะมากๆเลยใช่เลยครับแล้วเวลาผ่านไปไม่นานครับจุดนี้มี monster แค่ตัวเดียวแต่ว่ามีคนพยายามที่จะมาแย่งผมฟาร์ม และนั่นคือจุดจบของมัน ผมรอครับผมรอให้เขาทำการรับ quest และทำการฟาร์มและนั่นคือจุดจบของมันผู้ใช้ไสยเวทไฟมันช่างเข้ากันจริงๆเลยเหมือนกับตอนที่โกโจฆ่าเจ้าอสูรคำสาปที่ใช้ไฟเอาละครับอีกนิดเดียวครับเขาทำการเดินเข้าไปรับ quest แล้วครับอีกนิดเดียวมึงหยุดทำไมเนี่ยเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละหนูน้อยรับ quest ใช่แล้วนี่คือทางเลือกที่ถูกที่สุด ถูกต้องไปดิฟาร์ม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 อะตะตะตะระแวง มีระแวงมีระแวงโอ้โหระแวงต่อไปครับเพราะนั่นคือเรื่องจริงกูจะฆ่ามึงเอาดิอ๊อบนี่โชว์ไสยเวทไฟไปหนึ่งโอ้ย <laughs> เข้ามา และก็ ชูซคุฮาซัน จิจิสกิฮันเทน อากาโอ้โคตรเท่เลยกูโอ้ยโอ้โคตรเท่นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ การพากย์ของผมนั้นเหมือนกับโกโจซาโตรุตัวจริง เพราะว่าผมต้องไป cast เป็นนักแสดงพากย์โกโจซาโตรุแล้วเด็กๆที่ดู หยุดนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นที่ฟาร์มของผมแต่เพียงผู้เดียวแล้วนะครับไม่มีใครมายุ่งแล้วหลังจากนั้นก็ฟาร์มกันยาวๆครับจนเลเวลสองร้อยห้าสิบตอนนี้ปลดล็อก skill ใหม่แล้วครับแต่เดี๋ยวไปลองให้ดูแต่ว่าก่อนอื่นต้องไป quest ใหม่ก่อนครับถึงจะลอง skill ให้ดูได้ Let's go เอาละครับก่อนที่เราจะไปลอง skill ผมขออนุญาตมาที่ shop นะครับมาซื้อแว่นตาที่ผมชอบในราคา หกหมื่น เยนเรียบร้อยนะครับเอาละได้เวลาใส่แล้วใส่ไว้ที่ช่องสองแถมแว่นตาอันเดิมโอ้พระเจ้า มันเหมือนกับโกโจซาโตรุมากขึ้นแถมค่า stat ที่บอกมานั้นไม่ใช่เล่นๆเลยละครับ ผมทำการรับ quest เลเวลสองร้อยห้าสิบและทำการโจมตีผู้มันมูเกน เอาละขอลองหน่อยมูเกน จงเข้ามารวมกันเอา อึบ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 ไอ้ แม่งสวยกูได้ไงวะเนี่ยออกไปมือพระเจ้าจอร์จ ขนาดสอง skill มันยังไม่ตายอึบ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับมันทำให้ผมถึงขีดจำกัด และโกตาแดงก่ำเพราะฉะนั้นนี่คือท่าไม้ตายสุดท้ายแล้วจริงๆ ในเมื่อเก่งกันมากนักแล้วก็ จีจิสกิจุนเทนเอาจีจิสกิฮันเทนอากาเคียวซิน มุราสกิ หลังจากนั้นผมก็ทำการไปซื้อเสื้อกั๊กมาใส่เพื่อเพิ่มเลือดเราจะได้เสื้อกั๊กมาแล้วก็เปิดพลังอีกครั้งหนึ่ง จงรวมกันไปนี่นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเบียวขั้นสุดแล้วไม่สามารถหยุดได้และตอนนี้ผมก็เลเวลสามร้อยห้าสิบห้าสามารถกางอาณาเขตได้แล้วเตรียมพร้อมรับชมครับต่อจากนี้มันจะกลายเป็นคนละอารมณ์กันแน่นอนว่ากูจะเลิกปัญญาอ่อนไม่สินะทำไม่ได้มันเลิกปัญญาอ่อนไม่ได้จริงๆอ่ะเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเป็นนักคุณไสยระดับสี่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยไปฟาร์มเพิ่มมานิดหน่อยตอนนี้ก็คือแบบว่าเทพมากๆอันนี้คือเป็นนักคุณไสยระดับพิเศษเรียบร้อยแล้วใช่ป่าวะระดับสี่นี่มันพิเศษป่าวะใช่เลยก็นั่นแหละครับนี่เป็นการพูดใหม่ครั้งแรกเลยนะครับในรอบปี มึงเห่าหาแม่มึงเหรอ เฮ้ยมึงเห่าทำไมไอ้หมาเหี้ยก็ได้แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมากางอาณาเขตให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโยยกูเท่งไข่ไปดูพร้อมกันเลย เอาละครับผมคาดหวังว่ามันต้องเท่มากๆแน่เพราะฉะนั้น การพากย์ต้องมาแล้วครับใครว่ากูเบียวนะมึงเจอกูลักกี้ที่ผ่านมาขอบคุณมากๆที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าฉันนั้นอ่อนแอ โดนแกต่อยเพียงครั้งเดียวก็ถึงกับ ปวดไข่ไปทั้งคืน นั่นแหละ วันนี้เราจากลากันแต่เพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นกางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต ตายซะลักกี้ฮะ เอออมตะจีจิสกิฮันเทนอากาเออ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบบอกกูทีกางอาณาเขตมาช่วยอะไรกูมันไม่ต่างอะไรจากปกติเลยแม่ง กูถามจริงๆอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าผมโม้นะครับคือความแรงแม่งก็เท่ากันนะเดี๋ยวดูนะคือไม่รู้ว่ากางอาณาเขตมีไปเพื่อเนี่ยแม่งครึ่งหลอดเท่ากันนะ skill นี่ ชิกูท้อกูท้อเวอร์ท้อมากๆท้อมากๆโง่นี่ไอ้เชี่ยแม่งถึกจังวะแม่งเออ คือแบบแม่งไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยกางอาณาเขตแบบแม่ง เพื่ออะไรอ่ะเปิดมาแม่งก็แบบไม่เป็นกาแล็กซี่บรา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 ความเทพบราบราบราเกมกากเกมกากอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นเกมกากอ๋อ แม่งขอโทษเกมดี เออ ได้เลเวลมาเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้มีคูณสองด้วย เติมไปสามชั่วโมงสรุปคือฟาร์มแบบไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับมันก็ง่ายมากๆเลยอ่ะ เปลือง Robux มากเกมนี้แต่ว่าก็โอเคครับสนุกมาก เอ้ยเอาละครับคุณผู้ชมครับก็ก่อนจากลากันในวันนี้เปิดเป็นสิ่งที่เรียกว่ากางอาณาเขตแล้วกันนะครับเป็นการใช้พลังคุณไสยอ่ะ เป็นการใช้พลังคุณไสยบอลฟ้ากับบอลแดงผสมกันเป็นบอลม่วงนะครับโจมตีเจ้าลักกี้ดูด้วยพลังแบบว่าขั้นเทพนะครับเปิดตัว E ด้วยเนี่ยคือแบบแม่งต้องแรงมากๆดีเลยกางอาณาเขตอีกสาม สองหนึ่ง ส่งรวมกัน ฮึบเออไปปังโอ้ เชดลักกี้ทีโดตาย ไอเชี่ย โคตร god you so good นอตโตซังเอาละครับคุณผู้ชมผมถึงจุดมุ่งหมายแล้วครับเลเวลสามร้อยแปดสิบสี่ถึงจะยังไม่ตันแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรให้ทำแล้วครับใน part หน้าจะเป็นการฟาร์มพลังสุคุนะใหม่หรือว่ารีวิวแค่นั้นแหละครับเกมนี้ จบปิดฉากไปที่เรียบร้อยแล้วก่อนปิดฉากมึงเฮีย part ที่แล้วทำกูไว้เยอะทำกูไว้เยอะ ยังไม่พอใจยังไม่พอใจมานี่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 เออมานี่ โอ้ทีเดียวตายเลยตอนนี้แม่งโคตรโหดโคตรโหดก็อันตรายโอ้ตอนนี้นะคุณผู้ชมครับก็ไปเลยครับ สำหรับใน part นี้ใน part หน้าเนี่ยบอกว่ามันต้องมีแบบพลังใหม่ๆมาให้เราแน่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นไปสุ่มแม่งเลย มาแล้วครับขอสุ่มหน่อยครับผมอยากทิ้งพลังโกโจศัตรูแล้วนะมันกะเกินไปเอาสปินปกติก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเน่นะครับได้พลังกำปั้นเน่เน่เน่ดีสมใจเลยไหมล่ะดีสมใจเลยแม่งดีอือหืออื้อหือ กูรู้สึกว่า โอ้โห โอ้ยคาตานะ จะว่าไปก็ลองใช้ skill พวกนี้ก่อนก็ได้นะเออก่อนจบคลิปวิดีโอนะครับมี skill R skill T อะไรว่ามีดกริดอ้าวฟันลงอ่ะ Y ฟันคือโอ้ย จำไว้นะครับคุณผู้ชมครับมันเกลือมันเกลือมันเกลือมากมาก นะครับ skill พวกนี้มันเกลือมากๆไอ้กำปั้นเนี่ยไอ้ part ที่เราแม่งอ่าแม่งต่อยปกติแต่ว่าแรงกว่าเดิมนะครับไม่เท่เลยงั้นต้องรอตัว Y สักหน่อยแล้ว skill T ปุ๊บอืมเหมือนเดิมครับคล้ายๆแบบก็ปุ๊บปุ๊บมีลีลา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 ไง skill Y ฮึบปากเออนี่ดีค่อยเท่หน่อย